ปลอยจกเข้ามาในป่านี่ก็เห็นโลดทุกคนเอ้ยเพนออยู่นะฮะ ปอดจีทุกคนเอ้ยป่ะนี่ นี่ อ๋ออ๋ออ๋อพี่อ๋อนี่ โอ้ดอกใหญ่ทั้งหมดทุกคนเอ้ยป่ะนี่ นี่มามามาบัดนี้ผมแม่พี่น้องเอาเห็ดตาบน้ำเดียวเด้อบัดนี้เด้อนี่ โอ้อ๋อ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนบิดพอเดียวลายมือแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ก็ได้เวลาได้โอกาสทุกคนเลยไปหาเห็ดตาบก่อนวันนี้ตอนเช้าๆก็บิดเช้าไปเลยตะเวนขึ้นเลย ประมาณหกโมงเช้าตอนนี้ ไปหาบางที่ท่านเขาพอเขาไปสิบโมงยังได้เมื่อวานนี้นะ มามื้อนี้ค่อยสิไปหาเพราะว่าเขาเอาได้หลายเด้ชั่วมือนี้นะ ค่อยค่าเฮ็ดเทินเฮ็ดเผยแล้วทุกคนเลยคนดินคนไปเลยคนปูนคนไปเลยนะจนบิมีฮอดเวลาไป หาเฮ็ด มื้อนี้ก็ว่างๆในจังหน่อยก็เลยสลุดไปหาตอนเช้านี้ไป ก็ทุกทุกคนเลยเมื่อยหาแล้วบ่เห็น บ่ว่าสิได้เมื่อตัวเปล่าไอ้นี่ บ่เห็นเลย เขาว่าหาตามเข้มไห้เข้มหน้านะทุกคน ยามนี้นะ มันอ้อดีเด้วะ บ่เห็น อ๋อถูก ป่าแบบนี้เป็นตะมีก็บ่มีทุกคนเอ้ยนี่ ป่ามายมมาเยมแบบนี้นะนี่ บ่เห็นจักดอกเลย เป็นตะได้พอแกงอยู่บ่ละอ้าว ฮะ ชาวเพใหม่เพิ่นบ่มานำเพิ่นว่า ยุงกินเพิ่นว่าเด้ ยุงลูมเชื่อกันละ บ่มานำ บ่เห็น โอ้โหยุงก็พอยุงมันนี่ทุกคนเอ้ย เมื่อยหาเลย แต่ค่อยเห็นคือเห็ดตาบนี่แวบๆอยู่ตรงกู ถ้าบ่แม่นนี่คือ อารมณ์เสียแล้วบัดนี้ อ๋อทุกคนเลยทางอยู่กินข้าวทางบ่ได้เฮ็ดจักดอกนี่ อารมณ์เสียขนาดตอนนี้โอ้ น่าจะแม่นตัวนั้นนะไปเบิ่งก่อน แม่นเลยเขาเอาบ่อันนี้ฮะ นั่นเห็นอยู่ทุกคนเลยตับต่อตับต่อตับต่อ นี่ เอา สี่หาดอกกับแกงหำไปเลยได้มื้อนี้เด้อย่าหายปานนี้เลย ว้านี่เห็นแล้วทุกคนนี่ โอ้ยนี่ มาเลยเขาเอาอยู่นี่บ่บัดนี้ ฮะเหยียบซ้ำอีกบุกบีโอ้หมอนี่ นี่นี่นี่ นี่ทุกคนเอ้ย กูไม่ได้เอิ้นมึง นี่เอาก่อน ได้แล้วได้แล้วนี่ มา ไปใส่บ่ได้ความพยายามอยู่ใส่ความพยายามอยู่หั่นบ่ ความสำเร็จได้นี่ อืม มา หาเขาได้พอแกงมานี่บ่ได้พอแกงบ่มา โอ้เขาการเอาบ่จักอันนี้ทุกคนเลยนะ เห็นห้อยๆเขาเย็บ เขาการเอามาคืนนี่อันนี้ โธ่เลยเขาเอาเหรอนี่ โธ่ นะห้อยเขาเย็บก็มี โอ้เขามาการเมื่อคืนนี้ทุกคนเลยนั่นมึงนี่ มันเกิดขึ้นมาเมื่อเช้านี่อีกอันนี้ โอ้โห นี่อันนี้ก็งามเติบอันนี้ ปอดอยู่ก็ต้มซัวอยู่ เก็บเก็บเก็บ อย่างลายอยู่ เห็ดตาบเข้าดอไปจักอัน ไม่น้อยแบบนี้ อืม อืมเดี๋ยวหลายเติบทุกคนเลยนี่ ไปหาอีกหมดแล้ววันนี้ อ๋อน่าจะเห็นนี่แหละดอกนึงทุกคนเลยนะพู โอ้ดอกเดียวนี่บ่ตับต่อตับต่อ เห็นดอกเดียวเขารอต่อบ่อันนี้ จะบอกว่าอ๋อดอกเดียวก็อ๋อโธ่ มันก็เห็นดอกหนึงทุกคนบ่นี่ โธ่ ว่าอ๋อดอกเดียวบ่มีตีเห็นตามออกดอกเดียว โอ้ เหลิมเร็วเร็วๆก็เอาละมานี่นะ ปุ๊บมีอยู่มีอยู่ทุกคนนี่นี่นี่ พอเดี๋ยวตอนเท่าอีกแล้วบัดนี้ นี่ นี่ โอ้หลายเติบเลยนะฮะปุ๊บ ปุ๊บโอ้หลายเติบทุกคนเลย แต่เริ่มเลย เริ่มเหี่ยวเริ่มเหี่ยวแล้ว นี่ ลกเอาแล้วแบบนี้ เท่าก็เอามือนี่ ทานเธอแบบนี้ก็เอาแบบนี้แหละ ดอกดีกันยังอยู่เลยพวกนี้นี่ ดอกนี้ก็ โอ้ เอาเนี่ยเอาไว้หกไว้ หลายอยู่เฮามานี่เมื่อวานนี้โอเคเลยทุกคนเลย มาหาเมื่อวานนี้ก็แต่บิได้หาบนนี้ อืม อ่ะบัดนี้ก็มาหาอยู่พี่เลยทุกคนเลยไม่หาแล้วอยู่ผู้ได้ประมาณ นั่นนี่ ประมาณนี้แล้วนะนี่ บ่พ่อแกงย้อน บ่มื้อนี้บ่ได้บ่มื้อว่าซั่น บ่ได้พ่อแกงบ่มื้อ ก็เลยมาหามาถามพี่น้องแถวนี้แล้วนี่ ได้บ่ให้ตามนะ ฮะ โอ้โห เพิ่นว่าพ่อแล้วว่าซั่นพ่อแกงระยะว่าซั่น กินเฮ็ดคู่มือว่าซั่น นี่พี่เด้อนี่โต มาหาเฮ็ดเพื่อถามก็ได้
มา
เชื่อเฮ็ดนะ
มา
พ่อแล้วบ่
อือฮะย่าแล้ว
พ่อละ พ่อละ
เบยละ
มือหาละโอ้
เบยแล้วไม่
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเบิ่งหนูปอดโถก็ซ้ำบักใหญ่ทุกคนเอ้ยผู้
ว่าเนี่ยไปมุกจนไปมุกก็ได้แล้วมันเอาแล้วมัน
นี่นั่นนี่เฮ็ดดอกใหญ่ดิอยู่พี่เฮ็ดเอาเลย เออ กินเฮ็ดคู่มือไปซั่น
กูมือละ
อืม
มาแกงไม้เมย์เจอเฮ็ดนั่งกัน
โทรแล้วบ่เล่านี่
มานะ
โอ้มาค่อยไปหารับมือก่อนจ้ะ
ไป ไปโลดไปโห ไปทั้งพี่ก่อนไป
โอ้เล่าใหญ่เด้อบ่นี้เนาะ
เนาะโอ้
เออ
ชาวบ้านเขาว่าว่าขาวๆอยู่มันเนามันคือกันไม่ไปนะ
เออ เอา มันเยอะอันนั้นแล้วนะทุกคนเลย
ว่านี่เขาไปมุกพื้นพากันไปมุกพื้นไม่ได้ไปมุกโจ้
เอาเลยเป็นไปแล้วนะ
กันโจ้ได้
เอาแล้วก็ดีว่าดีแล้วคือว่า
อืม
อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลำเพิ่นทุกคนเลยอยู่นี่ละเพิ่นเอาเพิ่นทะเลอันโทเพิ่นเอา
มาทาฮะ
ปลอยจกเข้ามาในป่านี่ก็เห็นโลดทุกคนเอ้ยเพิ่นอยู่นะฮะ ปอดโทนี่มานเพื่อมานมั่นเขานะนี่ โอ้ยนี่เอามาแป๊บเดียวเท่านั้นนี่ไอ้เขานั่นนี่บนนี้กันนี่ ปลอจอกเข้ามานี่ย่างเข้ามาน้อยเดียวนึงนี่ โอ้เห็นลูดปลาโท นี่ จีอยู่ทุกคนเอ้ยป่ะนี่ เอาตับต่อไปหลายๆ มีกำลังใจแล้วบัดนี้ทุกคนเลยเอ้าบอกกะปี มือเยียบได้เมื่อเท่านี้ได้นี่ นี่ อ๋ออ๋อกะปีอ๋อนี่ โอ้ดอกใหญ่ทั้งหมดทุกคนเลยบัดนี้ นี่ ตามไปตามไปเด้อ กุปีกุปีเยียบกุปี เยียบกุปี หลายอยู่หลายอยู่ทุกคนเลยนี่มาเร็วมาเร็วนี่ยังบ่ทันเท่าเลยทุกคนเอ้ยนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่ มามามาวันนี้ผมเป็นพี่น้องเอาเห็ดตาบน้ำเดียวเด้อวันนี้เด้อนี่ ได้กินพอแกงแล้ววันนี้เชียว อืม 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 งงงามๆเลย เอาเฮ้ยไปเลยแล้วกูนี่ กูปีกูปีเดี๋ยวช้าเห็ดตาบทิมเด้อกูปี หมุนหมุนหมุนวันนี้เอาเห็ดตาบผู้เดียวเลย โตโต้ ยังงามๆอยู่ทุกคนเอ้ยนี่ หอมชื่นใจ กองอยู่แล้วเนาะยังยังทะละครึ่งเลยผู้ผู้ผู้ อยู่ไหนพี่ก็มี โอ้หมานหมานหมานบัดนี้คนเอ้ย บ้าบ่ได้บ่เมื่อนี่ ได้ผลขนาดนี่ นี่ บ้า ปอดนี่ ประมาณนี้เลยทุกคนเลยบ่อนี้ก็ ยังมีทันหาโถอยู่เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนทางในผู้ อ้าวพออีกแล้วทุกคนเลยบัดนี้นี่ หมู่ที่สองบัดนี้นี่ พออีกแล้ว บ่ใหญ่ไปเลยหมู่นี้ แต่ดอกใหญ่เว้ยแถวนี้ สี่ห้าดอกนี่แหละบนนี้ โอ้เอาเอาอันเชอร์ก่อนไปนี้ทุกคนเลย เอาถุงยางมาน้อยกันละเนี่ยนี่ เดี๋ยวหัวเอาหาอันเชอร์ก่อนไปนี้ เมื่อยังไปหาต่ออีก เช็ดก็ปีเฮาไปเลยทุกคน ปีเฮาก็อยู่ตอนนะครับ ก็ปีเฮาไปเลยทุกคนฮะ ปีเฮาเร็วเฮาเร็วเฮาเร็ว เฮาไปเลยเด้อพวก เลย ปีเฮายังวะ มันเฮาไปเลยทุกคนเลย เฮาไปเลยก็ปีฮะ ตัดกงไม้เดี๋ยววันนี้อ๋อ น่าจะหนูทุกคนเลย กู โอ้หนูก็ทันมาแล้วจำนี่ก่อหน่อไม้กระชะบักใหญ่นึงพวก บนก็เห็นดีแล้วดอกหนึ่งฟ้าดอกบักใหญ่เลย ปอโตโห ปอติโถเลาะไปเลาะมาป่านี่บักใหญ่ทุกคนเลย ยังมีมดอยู่ในป่านะฝั่งนั้นอีกนะปอ ป่าทางบ้านกระโปงมีแม่นบ้านคอยได้ทุกคนเลย บ้านก็คือเดี๋ยวนี้ละ ป่าเขายังลายยังใหญ่อยู่นะแถวนี้นะ เห็ดตาบกับขนาดโลดแต่คอยเยอะเข้าแห้งได้ตอนนี้ เห็ดตาบกับประมาณนี้แล้วพอแกงได้ทุกคนเลย อ่ะเหมาะเลาะเมื่อก่อนไปนี่ มาแต่เช้านี่ ออกมาหอดเถงแล้วบัดนี้
อืม
เยอะอันนี้
เมื่อมัน
โอ
มันเมื่อกับผู้แล้ว
้ อันนี้บ่หาเช้าเลยนะ
มานะกันเฮอตะลุมหูงามนะ
เอาแล้วโห
เออชอบกันเป็น
เฮ้อค่อยไว้นะ ตอนแห่งกว่าค่อยหาอีบัดนี้นะ
เออเออ
กระต้าหนึงทุกคน อืม
แม่บัวใช่มาผมคิดว่ามันห้าม
ฮะ
นะ
มา
นี่ เอาเพิ่นเฮอนำพอแกงแล้วบัดนี้นะนี่ แกงกินอิ่มบ่เทินอยู่แล้วบัดนี้พู
เออให้โอกาสทางไปแล้วมันมันจืดไปเลย
นี่
จะลาเพิ่นถือทองไปเชื่อเครื่อง
โครงการเฮาอยู่ทางดินโคกนั่นแหละ
หัวมันได้หลายได้ไปเบิ่งเจนตะห้อยเขาเอาเขาก้านเอาเมื่อคืนนี่เบิ่ง
เออ
บัดนี้ก็ได้เฮ็ดตามเลยทุกคนได้มาหาแกงก่อนบัดนี้ เราไปใหม่กัน พอได้กินข้าวพอไปดินหน้าน้ำหมูพอแล้วเมื่อกี้นี่แล้วเท่านั้น เอาบัดนี้ก็มาฮอดเลยทุกคนเลยมาฮอดก็ไปนํเอาชาวไปใหม่อีกเมื่อกี้นี่อยู่หน้าหมู่เพิ่นพูนะนี่ แล้วก็มาสบายดีชาวไปใหม่
สบายดี
โอ้กับสาวบุญมาสบายดีสาวบุญมา
สบายดี
ขึ้นนะ หมู่เพิ่น
มา
พอเดี๋ยวไปหน้าพูไปเอามาชิดาว่าซั่น
ไปกิน ไปกิน
ป๊าดไปไกลๆพู
ไปเกะไม่ได้
คอยได้เฮ็ดตาบได้บัดนี้ได้
ไปเกะไม่ได้
สองคนนี้แหละเลาะตีนเฮ็ดตาบซอยมานี่
เออเออเออเขามารอดเดี๋ยวนี้เลย
เลาะ นับนับมัน
เอาไว้ทุกวงนี้นะ เอามารอดเจ้าไปรอดดิ
อืม
เอา
อืม
เอาอันข้างหลังโบง
นี่เฮ็ดตาบครับ
เอาก้นโบง
อืม เทาะเทาะเทาะ
ว้าวได้ได้ตับเลยก็ดู
อืม
ว้าวคือมีดอกกระจูม
อืม เดี๋ยวมันบานเลยหอมขนาดพู
ไหน
อย่าให้มันหมุนเด้อละเด้อ
กระจูมน้อย
อืม
เจ้าก็เอา
เอามาเอาโบงบ่
เหรอ
อืม
ขัดดิ อีพอผู้เดียว
พามาให้แม่กินแม่
อืมเปิด
หาเอาเองเจ้าก็หาเอาเอง
เสียงใครว่าบ่อืม เยอะเห็ดตาบนำนะเอ้ยสบายดี เอฟ ซี แล้วไหม
สบายดี
เฮ็ดผิดแล้วอยู่
ค่ะค่ะค่ะกันแล้วงานข้างล่างเฮ็ดเพิ่นเพิ่งพักเมยก้นหอนได้ขนาด
คือหูว่าคอยได้เงิน ได้อันเฮ็ดตามฮะ
บนที่
มีได้โทรโทรไปหาแพรใหม่คิดฮอดแพรใหม่
นี่เดี๋ยวเท่านั้นเอาจะไปไหมจ้ะ
มันจับไม่ได้
เอาแม่เจ้าขึ้นฮอดเจ้าไปเอาไป
จับไม่ได้ยังวะ เจ้ามาเนาะ
อืม อืม
พามาเฮ้อแม่กินแม่
อืม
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 อีลาเพอได้นะลูก
ตัวนี้เพิ่มอีกคู่เนี่ย ยาได้แสตู้เย็นทุลูกเขา
อะไร
อืม
เท่าอีแล้วเท่า อีลาพ่อหมอกันแล้วลูก
โจ๊กมาแต่หน้าเมื่อวานเนี่ยไม่ฟักอะไร มาแต่หน้าสบุญมา
แท้ให้แท้ อืม ไม่ได้ไปหาเฮ็ดสองพ่อลูกบ้อง
พอตึ๊กเจ้าไปผู้อีพอไปผู้เดียว
อีลาประเทศพยุง
อืม ไอ้หน้าสบุญมาตั้งแต่เช้านี่
ไปเฮ็ดพนาสมุนมา
ก็ไปเฮ้ย
อีลาไปผู้เดียวบ้อง
ไปกับแม่มันกับมัน กับหมู่
อีลาไม่ได้ไปหน้าน้ำพอ
มาได้อีพอไปตั้งแต
ไปเฮ็ด
่เช้านี่ อีพอไปก่อน
ไปเฮ็ดพนาสอง อีแม่ไปกินข้าวน้ำเขานะ
ริม
อืม แม่มันทำกินมันกินแม่ อยู่จ้ะ
มีได้เฮอโอ๊ตแต่อีลากินเยอะเจอดี กินอยู่ข้างนอกกับกินอยู่เฮิรนสุกินในนั้นไหนก็พอกินแค่
กินก็เจอ ล่ะ
อืม
เพื่อเอาให้ทางหูดังเลย เพื่อเอาเข้าเข้าตรงหูดังเลย
เพิ่มเข้าห้องทางหูดังนะ
แม่ได้กินข้าวได้เลยเล็กอายเขาเลย
ว่ากินข้าวง่าย
นี่ก็เรียบร้อยนี่ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนเลย ไปตามกันพ่อแกงอยู่เลย เดี๋ยวแกงก่อนแกงเอาทุกคน วันนี้ก็หลังจากเด็ดตีนเด็ดไปแล้วกับบิได้แกงช้ำเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวมาแกงตอนแรกนี่แหละทุกคนเลยเพราะว่าเก่งเพิ่น ชนเอาไม้ลงเมื่อกี้นี่เพิ่นเอาไม้ลงแล้วเออแล้วก็เลยไปเอาไม้ลงน้ำเพิ่นอยู่หน้าผู้เพิ่นโทรมาซอยแนวไปสั่น ก็เลยไปเอาไม้ลงซอยเพิ่นแล้วก็เลย กินไปเลยน้ำมันนั้นแล้วทุกคนเลยบิได้แกงช้ำให้ตาบกะ เดี๋ยวมาแกงตอนแรกกินกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเดียวนะ มามาเลยก็ได้เวลาให้กินทุกคน
เขา
พอดีได้หม้อนึงทุกคนเลยนะนี่ โอ้คนเฮ็ดเฮิรนก็ค้ำแล้วก็ยังบ่ได้ย่าอยู่ทุกคนเลย เพิ่งเพิ่งปังปังอยู่ ขนาดอะไร เขาเฮ็ดเฮิรนแล้วมื้อนี้อีหลี
ของเจ้ามีแพนด้าของเจ้า นี่เออ
เขามุ่งหลังทุกคนเลยเขาจะเฮิรนมาแล้วมื้อนี้เลยก็เลย ค้ำก็เลยลุยเลยนะ
มีแพนด้าของ อยากกินเองมันก็ได้คะแนนมีมัน
เรียบร้อย
อันนี้คนใส่
วิธีแกงเห็ดบ่ได้ยากทุกคนเอ้ย ชูรสลงไปจักสองโบ่ง เกลือลงไปจักสองโบ่งนี่ โอเคปะนี้ก็ ไปค้างได้ปะนี้
เออกินแบบนี้ กูไม่ได้กินแบบนี้แต่หึงแล้ว
เอาเสิร์ฟปลาแดะก่อนมานี่ เสิร์ฟปลาลายเลยทุกคนเสิร์ฟลายนี่ขึ้นปลาแดะนี่โอ้ยบ่เป็นตะกินเลย ถ้าขึ้นปลาแดะลายพวกนี้ เชื่อพอหอมปลาแดะพอ เอาผักอีตู้กับผักมะระหรือผักสไลด์นั่นเอง น้ำโคมบานแบบนี้ทุกคนเอ้ย ก็เจอน้ำลายกันเลย โอ้ ร้อยเรียบร้อยแล้วนี่ของผม มาติดมาต่อยได้ทุกคนเอ้ย สับไปมาเยอะแกงผักคะอีแล้วนี่ แกงเห็ดเรียบร้อยผักคะต่อวันนี้ เอาแกงผักคะก็เรียบร้อยวันนี้ เช็ดปวด
อ๋อมาขาเนี่ยชอยโธ่
ว้าวหมดเลย
สดๆเลยทุกคนเอ้ย
แซ่บเนาะ
โย
ไอ้ลูกค้าได้
ระดับปรมา โอ้ ระดับปรมาเชฟแกงมันก็แซ่บมาแล้วไปตักมามานี่ นี่ตักสวานกันนี่นี่
เออผักสวรรค์นี้
นี่ อืม อืมอืมเอา
สอง
อืมเอาหมอนะ
โอ้ยโอ้ย
ไหนหำจะแข็งเห็นบ่ได้มัน อืม มาเทาะใช่ไหม เอามา อืม วากตัวนี้แถวนี่
เอากินลองกินนู้น
โอเค มามามาวันนี้ทุกคนเข้าเดี๋ยวเด้อวันนี้เด้อ
ยังไปกินก็กินข้าวเดียวเด้อ
โสดมาก่อนเด้ฉันมาบ่ทันได้
เอฟซีมาประทันมามาเด้อแม่ได้มากินข้าว
โสดแล้วไหม อืมโสดเลย
หาได้แม่ตู้กินข้าวเด้อ
ชิมมือไหมผักขาจะนั่นนะแล้วเจ็บบ่ เจ็บ
อืม
อืมมามาบัดนี้อ้าโธ่ จะไปใหม่พี่เดปัดบุกจานะนะฮะ บอกบุกผักขา
อืม
มาเด้อทุกคนเด้อ กลางให้ทราบ
เดี๋ยวมะขา
อืม สุดท้ายก็หาได้นำเขาทุกคนเลย บนป่าบนดงของงาน
ข้า
อืม
ข้า เอ้ยแม่
เกินเพิ่ม
พระราม
ฮะ
พระราม
ปลาดำอีกมาแล้วแม่ปลาดำอยู่สวรรค์พวกจะไปไหมเอิญนี่ ปลาดำเห็นบ่ปลาดำนี่อ่า เขามีตู้ส่งข้าวไปเด้อ ปลาดำนี่ ปลาต้อง ปลาขาจะไปไหมรถเป็นราคา โอ้
อืมไม่ก่อนล่ะ
โอ้โห เฮ็ดยังบ่ทันหมดอยู่นี่
เฮ็ดน่ะไม่ได้เป็นราคา
เฮ็ดเผื่อได้กินดูก็ละบ่
อืม
กุ้งเหรอ กุ้งกับมัน
อืม บรรดารจนาก็บ่กิน หากินข้าวมื้อค่ำเลยรจนาครับ ตำแตง บุญบ่ถึงเฮ็ดเฮ็ดตาบ อืม
เนื้อเยอะไปเลย ผมชอบกุ้งเยอะไปเลย
อืม
กินกุ้งนั่นแหละ
เอาผู้เยอะแห้งกิน อืม เอาวันนี้ก็กินข้าวอิ่มเลยค่อยเลยแต่ชอบไปใหม่ยังบุกอยู่พวกนี้ <laughs> ยังบ่อิ่มจะไปใหม่ วันนี้ก็ถือว่าหาเฮ็ดกับบรรลุตามเป้าหมายทุกคนเลยถือว่าได้พอกิน เพราะว่าไปหามื้อสุดท้ายมื้อปิดจ็อบของเฮ็ดนะ ถ้ามื้ออื่นเพื่อไปหาก็มีแต่ดอกเทาดอกไปเลยละบิได้แล้วมื้ออื่นนะมื้อนี้นะเป็นมื้อสุดท้ายเลยทุกคนเลยเอาวันนี้ก็ถือว่าสุดยอด ได้ปิดจ็อบจนได้ทุกคนเลย วิดีโอนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะทุกคนวันนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี